มาถึงเรื่องราวของ อีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับ เป็นเรื่องที่เตรียมเอาไว้ผมอ่านดูแล้วนะครับ เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจครับคนที่วิเคราะห์นี่ครับ น่าจะเป็นคนในพื้นที่ที่มีความเข้าใจ บริบท ของพื้นที่เป็นอย่างดี เรื่องราวของการที่พรรคประชาธิปัตย์ สามารถเลือกตั้งซ่อมแล้วเอาชนะนะครับทางด้านพรรคพลังประชารัฐได้เพราะอะไร ซึ่งคุณเอ๋ปรินานะครับได้มีการโพสต์ข้อความ บอกว่าที่ชนะนี่เป็นเพราะนะครับ ซื้อ ประชาประชาธิปัตย์ซื้อมากกว่าเหมือนกันครับ ซึ่งก็ทำให้สร้างความไม่พอใจให้แก่พรรค ประชาธิปัตย์เป็นอย่างมากจะมีการฟ้องร้องกัน ส่วนทางด้าน บิ๊กทางด้าน หัวหน้าพรรค พลังประชารัฐครับก็สั่งให้น้องเอ๋นะครับรีบลบคลิปดังกล่าวครับ ให้ เพราะว่าจะทำให้เกิดความไม่พอใจให้อีกฝ่ายหนึ่งแล้วบอกว่าตัวเองนี่ถ้าเผื่อเจอหน้าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แล้วก็จะรีบไปจับมือแสดงความยินดีครับ ในขณะเดียวกันที่นี้ครับ มีบทวิเคราะห์ตัวนี้ออกมาจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับ ซึ่งผมอ่านดูแล้วนะก็ต้องยอมรับว่าบทวิเคราะห์นี้วิเคราะห์ได้ดีครับ เหมือนกับคนที่รู้จริง และก็รวมทั้งวิเคราะห์ได้ลึก น่าสนใจครับ และก็จะเป็นอุทาหรณ์ให้แก่ฝ่ายการเมืองทั้งฝ่ายที่สมัครทุกฝ่ายเลยครับ ว่าความพ่ายแพ้เกิดจากอะไร ไขปริศนาอะไรคือสาเหตุความพ่ายแพ้ของพลังประชารัฐในเขตหกสงขลานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมพยายามดูว่าคนที่เขียนบทความนี้คือใครนะฮะจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News นะฮะก็ไม่ปรากฏชื่อคนที่เขียนบทวิเคราะห์ครับ น่าจะเป็นทีมการเมืองของหนังสือพิมพ์ Daily News ครับ บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือว่าหลังการเปิดตัวผู้สมัครสสในเขตเลือกตั้งที่หกระหว่างผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือนางนางสาวสุภาพรกำเนิดผล จากพรรคประชาธิปัตย์และก็หมายเลขสามนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์จากพรรคพลังประชารัฐ กระแสการตอบรับของคนในพื้นที่รวมทั้งนักวิจารณ์การเมืองต่างก็ให้น้ำหนัก ในการเลือกตั้งครั้งนี้ไปอย่างคุณอนุกูลมากกว่านางสาวสุภาพร แม้แต่สองวันสุดท้ายครับก่อนการลงคะแนนเสียงกระแสของนายอนุกูลผู้สมัครหมายเลขสามยังมาแรงในหลายพื้นที่ครับ ยกเว้น อำเภอคลองหอยโข่ง ซึ่งเป็นฐานกำลังของนายเด็ดอิดขาวทอง นายก นายกชายสสห้าเขตของพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสงขลาและก็รองหัวหน้าพรรคภาคใต้ ผู้เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งเขตหกและที่สำคัญคือเป็นสามีของนางสาวสุภาพรกำเนิดผลผู้สมัครหมายเลขหนึ่งครับ เหตุผลที่กระแสของผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐ ก็คือผู้สมัครหมายเลขสามนะครับ ถูกปั่นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าจะล้มผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ได้ ในการเลือกตั้งครั้งนี้มาจากปัจจัยดังต่อไปนี้ครับ การปั่นกระแสที่บอกว่าจะมีโอกาสโค่นล้มได้กระแสกระแสมาแรงนะครับคือหนึ่ง เป็นคนในพื้นที่ตาม สโลแกนหาเสียงครับคนพื้นที่คนบ้านเราครับ ในขณะที่นางสาวสุภาพรผู้สมัครหมายเลขหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีชื่อทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งที่หก ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้จึงไม่มีภาพนางสาวสุภาพรในการหย่อนบัตรเลือกตั้ง ของผู้สมัครหมายเลขนี้ครับ และก็ต่อไปนะครับเหตุผลต่อไปก็คือว่า ผู้สมัครหมายเลขสามครับ ลงสมัครในพรรคใหญ่ก็คือพรรคพลังประชารัฐ ที่มีความพร้อมทุกด้านครับ โดยเฉพาะอำนาจรัฐ ที่ถูกมองว่าใช้ได้ผลในการเลือกตั้งซ่อมทุกเขตเลือกตั้ง และก็ล่าสุดนี้ล้มช้างครับสร้างความอับอายให้กับประชาธิปัตย์มาแล้วในการเลือกตั้งซ่อมแทนนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสประชาธิปัตย์จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะครับ หมายเลขสามนี่ครับเป็นคนหนุ่มครับมีความรู้มีเงินทุน มีพ่อที่เป็นข้าบดีรายใหญ่ของจังหวัดสงขลาและก็เป็นอดีตนักการเมืองท้องถิ่น อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสะเดามีอาเป็นสมาชิกสภาจังหวัดเขตอำเภอสะเดา แล้ว ข้อที่ข้อต่อไปครับ มีนายอนุมัติอามัดอดีตสวนักธุรกิจใหญ่ในอำเภอสะเดาคนใกล้ชิดบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและก็หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ ข้อต่อไปครับ นั่นคือว่าเหตุผลคือว่าเขามีนายถาวรเสนเสนเนียมครับอดีตสสเจ้าของพื้นที่ให้การสนับสนุนด้วยครับ ทำให้คนในพื้นที่จังหวัดสงขลามองว่านายอนุกูลหมายเลขสามนี้มีแต้มต่อทางการเมืองมากกว่าผู้สมัครหมายเลขหนึ่งคือนางสาวสุภาพรที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอนครับ และก็มีการมองว่า จุดอ่อนของผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์หมายเลขหนึ่ง ก็มีดังต่อไปนี้ครับคือหนึ่งครับ ผู้สมัครของพรรคไม่ใช่คนในพื้นที่ครับ มีสิทธิ์ในการรับสมัครเลือกรับเลือกตั้งเพราะเป็นคนที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดสงขลาตามกฎหมายเท่านั้น คือเกิดอยู่ที่สงขลา แต่ว่าไม่ได้อยู่สงขลา และก็สองจุดอ่อนที่สองคือเป็นภรรยาของนายเด็ดอิดขาวทองนายกชาย ซึ่งก็มีการโจมตีมาโดยตลอดว่าเป็นการสร้างฐานการเมืองในจังหวัดสงขลาโดยเป็นสภาผัวเมียและก็เป็นครอบครัวการเมืองเพราะก่อนหน้านี้นายเด็ดอิดเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าจะส่งลูกชายลงสมัครสสในเขตเลือกตั้งที่สาม ในเขตเลือกตั้งนี้ของสงขลาครับ เหตุผลต่อไปคือจังหวัดสงขลานี้เป็นการเลือกตั้งใหญ่ครับมีการมองว่านายเดชอิดและก็พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีเงินทุนในระดับร้อยล้าน เพื่อสู้ศึกการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะว่าการที่จะลงเลือกตั้งครั้งใดมันจะต้องมีกระสุนที่พร้อมยิงครับ และก็กระสุนนั้นก็แล้วแต่ตัวเลขว่าลงสมัครในระดับใดนะครับ อย่างเช่นลงนายกอบจ. ก็ต้องมีกระสุนในระดับหนึ่งถ้าเผื่อลงนายกเทศมนตรีก็ต้องมีกระสุนอีกระดับหนึ่ง ถ้าเผื่อลงนายกอบต.ก็ต้องมีกระสุนอีกระดับหนึ่งถ้าเผื่อลงผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมีกระสุนอีกระดับหนึ่งครับถ้าเผื่อลงสส ก็ต้องมีกระสุนอีกระดับหนึ่ง จึงจะสามารถซื้อใจพี่น้องป้องปายได้ครับ อย่างบทวิเคราะห์นี่บอกว่าถ้าเผื่อจะลงสมัครสสนี่จะต้องมีกระสุนในระดับร้อยล้านเหมือนกันครับเพื่อสู้ศึกการเลือกตั้งครั้งนี้ ในขณะเดียวกันที่ครับนายเดชอิดและก็พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีอำนาจรัฐเพื่อสั่งการให้ สนับสนุนผู้สมัครหมายเลขหนึ่งอย่างพรรคพลังประชารัฐที่กำกับดูแลนะครับทั้งกระทรวงมหาดไทยกลาโหมแรงงานและก็อุตสาหกรรมครับ นี่คือจุดอ่อนของนางสาวสุภาพรผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะ ในขณะที่จุดแข็งของผู้สมัครหมายเลขสามเพียบเลยครับ และก็โดยเฉพาะก่อนการเลือกตั้งเพียงแค่สองวันครับก็คือในวันที่สิบสี่ เมษายนสิบสี่มกราคมซึ่งเป็นการเปิดปราศัยนัดสุดท้ายของพรรคพลังประชารัฐครับ มีการระดมผู้มีอำนาจรัฐมาประชุมที่ศูนย์อาหารแห่งหนึ่งในจังหวัด อำเภอสะเดาแล้วก็มีการปิดศูนย์อาหารแห่งนั้นครับเพื่อตรวจสอบแผนการสุดท้ายในการใช้อำนาจรัฐเพื่อสกัดไม่ให้ฝ่ายตรงข้าม ใช้เงินในการทุบในคืนหมาหอนครับ เพื่อให้ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ ยิ่งสร้างเป็นการสร้างความเชื่อว่าผู้สมัครหมายเลขสามของพรรคพลังประชารัฐปิดประตูแพ้อย่างแน่นอน ซึ่งก็สอดคล้องกับการให้สัมภาษณ์ของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่าพรรคพลังประชารัฐจะชนะไม่ต่ำกว่า หกพัน คะแนนโดยเชื่อมั่นว่าในเขตเทศบาลสะเดาครับซึ่งเป็นพื้นที่ใหญ่ที่สุดในการเลือกตั้งครั้งนี้ พลังประชารัฐต้องชนะแบบแหลกลานแบบแลนสไลด์ครับเป็นการชนะในพื้นที่ใหญ่แต่ว่าอาจจะแพ้เล็กน้อยในพื้นที่เล็กอย่างเช่นอำเภอคลองหอยโข่ง แต่สุดท้ายครับ ในเขตเทศบาลก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังครับเพราะว่านายนิพนธ์บุญญามณีซึ่งเป็นพันธมิตรทางการเมืองท้องถิ่นสามารถยันเอาไว้ได้ครับ ด้วยการใช้นโยบายแพ้ให้น้อยที่สุดและเขาทำได้สำเร็จจึงกลายเป็นการดับฝันของพรรคพลังประชารัฐในที่สุดครับ แต่โดยข้อเท็จจริงของการหาเสียงครับ บางครั้งกระแสและกระสุน เพียงสองอย่างนี้ยังไม่เพียงพอครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการบริหารจัดการในการหาเสียงหรือยุทธศาสตร์ของการเลือกตั้ง ซึ่งผู้ที่กำหนดยุทธศาสตร์ต้องมีประสบการณ์ทางการเมือง ซึ่งประเด็นนี้พรรคพลังประชารัฐด้อยกว่าพรรคประชาธิปัตย์ ตามปัจจัยดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง นายสุชาติชมกลิ่นผอ.เลือกตั้งของพรรคพลังประชารัฐสู้นายเดชอิศขาวทองจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ เพราะว่านายสุชาติไม่รู้จักพื้นที่และไม่ใช่คนใต้ไม่เข้าใจวิถีวัฒนธรรมของคนใต้ สอง เวทีปราศัยยังมีความสำคัญดำเนินเอ่อเวทีปราศัยอาจจะไม่สำคัญกับทางภาคอีสานนะครับ แต่ว่ามีความสำคัญกับคนใต้ครับ ซึ่งขุนขุนพลในการปราศัยประชาธิปัตย์มีความเหนือชั้นมากกว่า โดยเฉพาะสสในพื้นที่ภาคใต้ และก็ที่สำคัญในการปราศัยโค้งสุดท้ายครับ นายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรครัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนอกจากจะทุ่มสุดตัวเด็ดขาดและดุเดือดแล้วยังงัดครับ เอาผลงานที่พัฒนาอำเภอสะเดาในสมัยที่เป็นนายกอบจ.สงขลาชี้ให้ประชาชนเห็นและที่เป็นหมัดเด็ดคือการใช้คำพูดของ และที่เป็นหมัดเด็ดคือการใช้คำพูดของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเรื่องคนจนคนรวยเป็นการย้อนสอนสร้างความนิยมให้เกิดขึ้นในสองวันสุดท้ายครับ จนสามารถพลิกสถานการณ์จากผู้ตามหลังให้กลายเป็นผู้ที่มีคะแนนนำในโค้งสุดท้าย และสามครับ หัวคะแนนของ ประชาธิปัตย์มีความช่ำชอง เกมการหาเสียงการควบคุมเสียง ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงได้อย่างเบ็ดเสร็จ ไม่มีการเบี้ยวเกิดขึ้น ในขณะที่หัวคะแนนของหมายเลขสามมีความเขี้ยวไม่เพียงพอและพื้นที่และก็หลายพื้นที่ครับ ไม่ใช่ตัวจริงครับ และที่สำคัญความเชื่อมั่นในกระแสของผู้สมัครหมายเลขสามที่มีการกล่าวถึงมีการตอบรับจากคนรุ่นใหม่ทำให้เชื่อว่าไม่ต้องเดินมากก็ชนะครับนี่เข้าข่ายคือประมาทครับ และก็แหล่งข่าวจากพรรคพลังประชารัฐครับในพื้นที่กล่าวว่าในพื้นที่เขตหกครับมีค่ายทหารตั้งอยู่สองแห่ง ในอำเภอคลองหอยโข่งและก็มีค่ายตชดอยู่สองแห่งในอำเภอสะเดา มีสถานีตำรวจสี่แห่ง ซึ่งผู้สนับสนุนหมายเลขสามเชื่อว่ามีการใช้อำนาจรัฐสั่งการให้เทคะแนนให้กับผู้สมัครของพรรคได้แน่นอน โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งที่เป็นฐานของนายเดชอิศผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐแม้จะแพ้แต่ก็ไม่ถึงกับยับเยิน ในขณะที่ประชาธิปัตย์ถูกมองว่าเป็นมวยรองมาโดยตลอด ในสองวันสุดท้ายครับก่อนการเลือกตั้ง นอกจากจะได้กระแสเรื่องคนรนคนรวยคนจนที่เกิดจากคำปราศัยของร้อยเอกธรรมนัสมาเป็นตัวช่วยแล้ว ยังใช้การอ้อนครับ ด้วยการให้หัวคะแนนแบ่งคะแนนจากประชาชนที่มีความคิดที่จะเทคะแนนให้แก่หมายเลขสามด้วยการเข้าถึงครัวเรือนเพื่อขอแบ่งครึ่งโดยอ้างว่าถึงไม่ชนะ ก็ขอเถอะอย่าให้แพ้มากจนเสียหน้าเสียตาครับ แล้วปรากฏว่ามันได้ผลครับ สำหรับคนใต้ครับ ดังนั้นคะแนนส่วนหนึ่ง ที่มีสิทธิ์ครับคิดว่าจะเททั้งหมดให้แก่หมายเลขสามก็เลยกลายว่าแบ่งคะแนนบางส่วนของผู้สมัครหมายเลขหนึ่งโดยปริยายครับ และที่สำคัญในการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ทุกครั้งที่มีจะมีเรื่องการพนันครับมีส่วนของการแพ้ชนะไม่มากก็น้อย ในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับมีการเล่นได้เสียในวงเงินหลายหลายร้อยล้านบาทครับ สิ่งที่ทำให้เซียนเชื่อว่าผู้สมัครของประชาธิปัตย์แพ้เพราะไม่มีคนของประชาธิปัตย์ที่เป็นเซียนคนไหนที่จะกล้าต่อมีแต่การรองอย่างเดียวครับซึ่งสุดท้ายผู้เล่นรองรับทรัพย์ไปหลายร้อยล้านจากการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ ซึ่งปัจจัยของการเล่นการพนันนี้ครับผมได้รับรู้จาก หน่วยงานหนึ่งที่มีบทวิจัยออกมานะครับ ในอีสานบ้านเรานี่ครับ เวลาที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับเราจะซื้อผ่านหัวคะแนนนะครับจ่ายเงินแต่ว่าทางด้านภาคใต้นั้นครับเขาจะไม่มีการทำคล้ายๆอย่างนี้ครับ แต่ว่าเขาจะเล่นก็คือเป็นการต่อรองเหมือนกับว่าเป็นการเล่นการพนันครับ นี่เป็นบทวิจัยของสถาบันแห่งหนึ่งนะครับว่ารูปแบบของการหาเสียง ของภาคใต้นั้นคือในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงจะเป็นลักษณะของการเล่นการพนันและก็จะมีการ ต่อรองกันเกิดขึ้นนะครับ พอมีการต่อรองกันก็เลยทำให้มีการพลิกเกมได้ครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับบทวิเคราะห์นี้ครับ ทีนี้สรุปเลือกตั้งซ่อมสงขลานะครับ และก็ชุมพร ปรากฏว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับพบคดีเพียงแค่เก้าคดีนะครับ นั่นคือมีการทำลายป้ายและก็ยิงรถผู้หาเสียง ทั้งหมดนี้ถ้าเผื่อคิดถึงเบื้องหลังของการแพ้ชนะของการเลือกตั้งเขตเลือกตั้งซ่อมที่หกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาที่มีการเลือกตั้งครั้งนี้มีทั้งผู้ผู้แพ้ผู้ชนะกำลังเดินสายขอบคุณประชาชนในเขตเลือกตั้งซึ่งเป็นเจ้าของคะแนนเสียงสำหรับผู้ชนะคือต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนส่วนผู้แพ้กลับไปทำการบ้านเพื่อแก้มือในสมัยหน้า เพราะ คะแนนเสียงที่ผู้แพ้ได้ไปจากประชาชนในเกณฑ์ในเขตเลือกตั้งครั้งที่หกในครั้งนี้เป็นคะแนนเสียงที่มาก เพียงแต่ไม่มากพอสำหรับการเป็นผู้ชนะเท่านั้นเอง นี่คือการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยที่เป็นเสียงของประชาชนยังคงเป็นเสียงสวรรค์สำหรับนักเลือกตั้งทุกคนครับ นี่คือบทวิเคราะห์นะครับของทางด้านทีมการเมืองของ ของ Daily News ครับซึ่งผมอ่านดูแล้วนะครับผมถือว่าเป็นบทวิเคราะห์ไม่ได้อิงทฤษฎีแต่ว่าอิงประสบการณ์ และก็เป็นคนในพื้นที่นะครับถึงจะวิเคราะห์ได้มากขนาดนี้ครับ และก็ พูดตรงประเด็นดีมากครับ และก็เป็นการสะท้อนการเมืองของบ้านเราได้เป็นอย่างดีครับคำว่าบ้านเรานี่คือประเทศไทยนะครับ เรื่องของกระแสเรื่องของกระสุนเรื่องราวของหัวคะแนนเรื่องราวของผู้สมัครเรื่องราวของทางด้านพรรคการเมืองที่สังกัดครับ เป็นองค์ประกอบ แต่ว่า ตัวที่เป็นตัวชี้ขาดนะครับ ก็คือ เรื่องของ กระสุน แล้วก็เรื่องของหัวคะแนนการบริหารจัดการหัวคะแนนครับ ถ้าเผื่อได้หัวคะแนนที่เก่ง และก็เป็นตัวจริงในพื้นที่นะครับกลุ่มพื้นที่ได้ และก็กระสุนไม่ขาดแคลนนะครับกระสุนนี่คือพร้อมเพรียง ก็ปัจจัยตัวนี้ก็จะเป็นตัวชนะแต่ว่าขณะเดียวกันถ้าเผื่อได้กระแสจากพรรคเข้ามาช่วยด้วยนะครับ และก็กระแสและก็ได้อิทธิพลจากทางด้านภาครัฐอำนาจรัฐเข้ามาเสริมก็จะยิ่งชนะเลิศ เพราะฉะนั้นทำไมทีนี้ครับหมายเลขสามซึ่งมีความพร้อมทุกอย่างกับแพ้ประชาธิปัตย์ที่เป็นมวยรอง ก็อย่างที่ว่านะฮะก็คือ ในแง่ของยุทธศาสตร์ของการเลือกตั้งนั้นบังเอิญว่า เกิดความคลาดเคลื่อนขึ้นในสองวันสุดท้ายครับ โดยเขาบอกว่าคนที่ทำให้แพ้ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคือร้อยเอกธรรมนัสนะครับที่ไปปราศัยและเขาเอาประเด็นปราศัยนี้ไปขยายผลที่นี้ครับ เรื่องของคนรวยคนจนนะครับ ทำให้เกิดกระแสตีกลับและก็เรื่องราวของการพนันขันต่อนะครับที่มีการต่อรองเรียกว่ามีพูดง่ายหมายเลขสามมีแต้มต่อสูงมากคนนี้ก็รองเอาไว้แต่ว่ารองไว้เยอะครับ จึงทำให้ผลที่ออกมาพอหมายเลขหนึ่งชนะมวยรองนี่ก็คือได้เงินนับร้อยล้านเลยครับ นะฮะนี่คือบทวิเคราะห์ที่น่าจับตานะฮะถือว่าเป็นบทวิเคราะห์ที่ตรงประเด็นมากทีเดียวครับ และก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็พูดตรงๆว่าถ้าเผื่อใครนะครับ ที่อยากมีบ้านแล้วอยากจะมีรถวันนี้ครับไปที่นี่ครับ ไปที่ อิซูซุอิซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีด ให้คุณเลือก ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตู กระบะสี่ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander นะครับ รวมทั้งออฟโรดที่เรียกว่ารุ่น V-Cross และก็รถอเนกประสงค์คือ Mu-X ครับ คุณสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับได้ และก็โดยเฉพาะเดือนตุลาคมปี หกสี่ ที่ผ่านมา เขามีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งเป็น Minor Change ครับ เขียนคิ้วทาปากใหม่ครับ ปรับเปลี่ยนภายนอกภายในใหม่ เพิ่มสีเทา แล้วก็กระจังหน้าปรับโฉมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ล้อแม็กลายใหม่ครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับได้ ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำยืน และก็บุญทริกครับ สำหรับผู้ที่มีรถไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงหรือว่ารถมือสองต้องการจะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ตรงไปถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับ และก็รวมไปทั้ง การจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อ รวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำ เปลี่ยนโช้คอัพเติมลมไนโตรเจนไปได้เลยครับถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับ วันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการวันนี้นะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีขอให้สุขสดชื่นตลอดทั้งวันครับสวัสดีครับ